สวัสดีครับนี่คิดไซโค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐนะครับต้อนรับเข้าสู่ความเคลื่อนไหวของตลาดซื้อขายนักเตะไทยลีกทีมต่างๆเตรียมทีมกันอย่างไรกันบ้างหลังจากที่บางสโมสรปล่อยนักเตะพักนะครับแล้วก็กลับมาฝึกซ้อมกันบ้างแล้วแล้วก็ทีมในกลุ่มเสี่ยงต่างๆเนี่ยนะครับเล็งหานักเตะเสริมเข้าสโมสรกันแบบรายชั่วโมงเลยนะครับถามแล้วถามอีกครับมีใครปล่อยตัวบ้างแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่เราต้องตามกันสัปดาห์นี้อาจจะไม่คึกคักเท่าไหร่ รอไทยลีก2ปิดก่อนครับผมเชื่อว่านักเตะพวกนั้นนะอาจจะมาอยู่ในไทยลีก1หลายคนเลยแหละครับเพราะว่าการจะ import นักเตะจากเมืองนอกเข้ามาเนี่ยไม่ได้ง่ายแล้วนะครับถ้าคุณไม่ให้เตรียมไว้ก่อนเรื่องของเอกสารด้วยก่อนจะเสร็จก่อนเดินทางมาซ้อมแล้วถ้าเกิดซ้อมไม่ดีโอ้ไปกันใหญ่ครับจะเปลี่ยนตัวกันก็ค่อนข้างลำบากเหมือนยิ่งแก้ยิ่งผ่านได้พร้อมแล้วนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องทาง YouTube Think Curve คิดไซโค้ง Facebook กดไลค์กดแชร์ไม่เห็นคอนเทนต์ของเราแล้วก็ใครรักการอ่านนะครับเว็บไซต์เปิดแล้วนะครับคิดไซโค้งมีเว็บไซต์ที่ชื่อว่า thinkcurve.co นะครับอย่าลืมคลิกไปอ่านกันได้เลยนะครับแล้วมีคลิปวิดีโอในช่องของ YouTube เนี่ยไปอยู่นั้นด้วยนะครับเผื่อใครอยากจะอ่านด้วยดูด้วยก็คลิกไปที่เว็บไซต์ในช่องทางเดียวได้เลยนะครับติดตามเรื่องราวของความเคลื่อนไหวหลายสโมสรที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ดีกว่าครับเริ่มต้นที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับก็เปิดตัวจนได้เรียบร้อยแล้วครับสำหรับทางฮาริส วูชคิดครับกองหน้าดีกรีทีมชาติสโลวีเนียที่ผมได้เคยไล่เรียงประวัติไปแล้วนะครับในคลิปก่อนเด่นๆก็คือการโลดแล่นกับทางนิวคาสเซิลอยู่ช่วงหนึ่งสมัยเป็นดาวรุ่งนั่นเองส่วนตำแหน่งที่เล่นได้หน้าเป้าก็ได้ครับแล้วก็หน้าคู่เป็นตัวเชื่อมบอลก็ได้ต้องมารอดูนะครับในการฝึกซ้อมเตรียมทีมของบุรีรัมย์ว่าสุดท้ายเนี่ยโค้ชมาซาดะอิชิจะใช้งานเขาตรงไหนครับและแผนการเล่นของบุรีรัมย์จะเปลี่ยนไปขนาดไหนเดี๋ยวถ้าเกิดมีข้อมูลจะมาเล่าให้ฟังอีกทีละกันนะครับส่วนนักเตะย้ายออกของบุรีรัมย์นะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับคงจะปล่อยตัวเดียโก้บาดังก้ากองหลังโควต้าอาเซียนดีกรีทีมชาติฟิลิปปินส์ไปให้กับชลบุรี FC นะครับหลังจากที่ตอนแรกเนี่ยเหมือนจะเป็นตัวที่คาดว่าจะจับคู่ตัวจริงกับเดบินซูลากาแต่เล่นไปเล่นมาครับกลายเป็นไม่สามารถเบียดตำแหน่งจากพรรษาเหมวิบูลย์ได้เพราะว่าช่วงหลังก่อนจะจบเลกแรกเนี่ยนะครับปราสาทสายฟ้าก็ใช้งานสุลก้ากับพรรษาเนี่ยเป็นตัวหลักเลยส่วนสำรองก็จะเป็นชิติพัฒน์แทนกลางที่พร้อม standby อยู่ฝั่งของเดียโก้บาดังก้าครับเป็นเซนเตอร์เชื้อสายสเปนนะครับก็จะเข้าเป็นโควต้าอาเซียนรายที่4ในถิ่นฉลามชนตอนนี้ครับก็จะมีซอมินตุนฟาอิกโบเกียและก็เจสซี่เคเรนครับที่เพิ่งจะคว้าตัวเข้ามาจาก BG ด้วยสัญญายืมตัวถ้าลงทะเบียนเลข2ตามนี้นะครับจะเป็นทีมที่มีแข้งอาเซียนเยอะที่สุดเลยนะครับอ้าวแล้วก่อนอันนี้ที่คุณอนบสิงห์โตทองรองประธานสโมสรชลบุรีบอกว่าไม่สนับสนุนโควต้าอาเซียนแต่ไปมานี่โอ้โหนี่กลายเป็นเซ็นโควต้าอาเซียนมารวดเดียวเยอะที่สุดเลยนะครับแต่ในมุมของการเตรียมทีมก็แน่นอนครับรองแชมป์ในซีซั่นนี้มีความหมายนะครับเพราะจะมีโอกาสไปเล่นในรอบแบ่งกลุ่มเนื่องจากว่าบุรีรัมย์เนี่ยโคเต็งจ๋าในการคว้าแชมป์ลีกกันแน่ซึ่งบุรีรัมย์เนี่ยจองสิทธิ์ในการเล่นรอบแบ่งกลุ่มจากสิทธิ์ในการเป็นแชมป์ฤดูกาลที่แล้วแล้วนะครับ ก็ทำให้อันดับ 2 ในลีกจะมีความสำคัญจริงๆผมถึงไม่แปลกใจว่าทำไมแบงคอกเน้นเตรียมทีมหนักมากไม่ปล่อยตัวหลักมาเล่นทีมชาติซึ่งก็ไม่ได้แปลกอะไรนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่โปรแกรมตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์ในรายการนี้อยู่แล้วราชบุรีนะครับก็เป็นหนึ่งทีมที่น่ากลัวและพร้อมจะสอดแทรกกับตำแหน่งรองแชมป์สนุกและชลบุรีเนี่ยผมเชื่อว่าเป้าหมายหลักๆของเขาเหลือแค่ลีกแล้วด้วยครับเพราะบอลถ้วยตกรอบไปทั้ง2รายการแล้วการเสริมทีมแบบนี้ไม่ได้เสียหายกับพวกเขาเลยนะครับมีแต่ได้กับได้เพราะว่าไม่ต้องไปเสียเงินในการที่จะดึงตัวค่าเซ็นสัญญาอะไรให้มากมายก็ยืมมาแล้วใช้งานขอเพียงแค่ปรับตัวเข้ากับระบบได้เป็นพอส่วนตำแหน่งการเล่นนะครับก็คิดว่าคงจะมาเป็นเซนเตอร์แบ็กในทีมต่อจากตัวหลักอย่างเฉลิมพงษ์เกิดแก้วและเรโตเคลิชส่วนตัวเลือกอื่นๆในทีมก็เป็นทั้งซอมินตุนนะครับที่เป็นโควต้าอาเซียนเหมือนกันเป็นตำแหน่งแนวรับเหมือนกันแล้วก็มีดาวรุ่งอย่างทรงชัยทองฉ่ำอีกรายหนึ่งถือว่าขุมกำลังในแผงหลังเนี่ยเยอะมากแล้วนะครับเลือกเล่นได้เลยทั้งระบบหลัง4หรือว่าหลัง3เลยก็ได้ไปต่อกันที่เรื่องราวของข่าวลือครับที่มันออกมานะครับกับกรณีของเอเนสโตภูมิภาแบ็กซ้ายลูกครึ่งไทยสเปนจากสโมสร BG ปทุมยูไนเต็ดก็ตกเป็นเป้าหมายการเสริมทัพของทีมแชมป์มาเลเซียซุปเปอร์ลีกอย่างยะโฮดารุตัสซิมครับจากรายงานข่าวของสื่อต่างประเทศนะครับอย่างเว็บไซต์ makanboda.com ก่อนหน้านี้ครับทางตุนกูอิสมาอิลสุลต่านอิบราฮิมเจ้าของสโมสรยะโฮเนี่ยได้ประกาศว่าเขาจะเซ็นสัญญากับแบ็กซ้ายที่เกิดในสเปนซึ่งอดีตนักเตะของ Sporting B ในลีกของสเปนรายนี้เนี่ยมีประสบการณ์มากมายในการแข่งขันไทยลีก1และมีแนวโน้มที่จะเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมในปี 2023 ดีลนี้ก็มีข่าวเชื่อมโยงกลับมาที่ BG ปทุมแหละครับเพราะว่าทุกอย่างที่มันกล่าวมาเนี่ยมันก็คือเอเนสโตนั่นเองครับโดยสื่อของมาเลตีข่าวว่า BG จะได้ตัวของรามาดานไซฟูลอปีกดาวรุ่งมาเลเซียในวัย 21 จากยะโฮเช่นกันโดยมีข่าวว่าจะเป็นการแลกตัวแต่จากที่ผมทราบมานะครับล่าสุดเนี่ยถามสโมสรไปแล้วเนี่ยเขาบอกว่าไม่มีแผนจะดึงทางรามาดานมาเลยนะครับยิ่งเป็นนักเตะตำแหน่งปีกแล้วด้วยตอนนี้ BG เพิ่งจะปรับมาเล่นระบบ 3-5-2 ทำให้ปล่อยปีกธรรมชาติในทีมออกไปหมดแล้วครับไม่น่าจะต้องเสริมจุดนี้เข้ามาดูแล้วเนี่ยอาจจะเป็นการเสนอตัวจากฝั่งยะโฮนะครับเพราะว่ารามาดานเนี่ยก็ไม่อยู่ในแผนการทำทีมของยะโฮในซีซั่นนี้เช่นเดียวกันครับไปต่อที่กวางซงมหาภัยดีกว่าครับทีมอันดับ 6 ในเลกแรกของไทยลีกฤดูกาลนี้ครับที่มีประเด็นการเปลี่ยนแปลงโค้ชในทีมล่าสุดชัดเจนแล้วนะครับหลังจากที่ฝั่งเชียงรายได้แถลงการแยกทางกับเอเมอร์สันเป็นที่เรียบร้อยโดยที่มีฟิตเนสโค้ชอีกรายนั่นก็คือเนรี่คาเดล่าจูเนียร์ที่แยกย้ายกันไปทำให้เอเมอร์สันครับที่มารับหน้าที่เป็นผู้ช่วยโค้ชก่อนจะก้าวขึ้นมาเป็นเฮดโค้ชรักษาการแล้วก็ทำทีมยาวมาเลยนะครับคุมทัพกวางซงไปทั้งหมด 88 นัดชนะ 41 เสมอ 21 แล้วก็แพ้ 26 นัดนะครับแล้วสามารถคว้าแชมป์ FA คัพกับสโมสรได้ 1 สมัยนะครับในซีซั่น 2020 ถึง 2021 ด้วยก็ไม่มีอะไรมากนะครับเพราะว่าเอเมอร์สันเนี่ยหมดสัญญากับเชียงรายในช่วงสิ้นปีนี้หรือว่าหลังจากจบเลกแรกพอดีนะครับพอเอเมอร์สันเนี่ยเลือกไม่ต่อสัญญาฝั่งเชียงรายก็ไม่ได้รั้งเช่นเดียวกันโดยคุณมิติ ติยไพรัตน์นะครับก็ให้สัมภาษณ์ว่าสรุปคือเชียงรายไม่ต่อสัญญากับเอเมอร์สันนะครับส่วนเรื่องของโค้ชใหม่ใครจะมาแทนเดี๋ยวขอสรุปอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งเอเมอร์สันนะครับเตรียมจะไปเปิดตัวเป็นกุนซือคนใหม่ของหนองบัวพิชยะสู้ศึกไทยลีกในเลก2ต่อไปและการที่โค้ชบราซิเลียนรายนี้เลือกที่จะออกจากทีมอันดับ6เพื่อไปคุมทีมอันดับ15ที่กำลังลุ้นหนีตกชั้นไม่มีปัจจัยอย่างอื่นอะไรนอกเหนือจากการที่หนองบัวพิชยะเนี่ยจ่ายให้มากกว่าที่รับจากเดิมที่เชียงรายซึ่งเรื่องนี้คุณมิติก็บอกกับสื่อเองนะครับว่าเป็นเรื่องปกติไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรจะอยู่ต่อหรือว่าจะไปสุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับตัวของเอเมอร์สันนะครับแฟนบอลในโซเชียลมีเดียโดยเฉพาะสาวกกว่างโซ้งมหาภัยฟังแล้วก็บอกว่าไม่ค่อยรู้สึกตื่นเต้นเท่าไหร่เพราะว่าส่วนใหญ่แทบจะ 100% นะครับเข้าใจว่าการไปของเอเมอร์สันคือการไปของโค้ชสำรองมากกว่าเพราะยังไงโค้ชตัวจริงเสียงจริงที่ขึ้นทะเบียนเป็นผู้ช่วยโค้ชก็ยังอยู่นั่นก็คือคุณมิติ ติยไพรัตน์นี่แหละครับครั้งนี้เหมือนทีมเสียทีมงานผู้ฝึกสอนไปแค่คนเดียวก็คงไม่กระทบกับภาพรวมสักเท่าไหร่และนั่นนะครับก็เป็นคำถามตามมาว่าเลข2เนี่ยจะเป็นคุณมิติหรือไม่ที่ทำหน้าที่คุมทีมข้างสนามแบบเต็มๆเลยนะครับหมายความว่าขึ้นชื่อเป็นเฮดโค้ชซะเลยนะครับซึ่งคุณฮั่นก็บอกเหมือนกันนะครับว่าใจเย็นๆรอสรุปอย่างเป็นทางการก่อนแต่ทิศทางแนวโน้มของกวางซงก็คงไม่พ้นโค้ชสไตล์บราซิลแน่นอนเพราะว่า5คนก่อนหน้านี้ของทีมเนี่ยมี4คนนะครับที่เป็นชาวบราซิลทั้งอเล็กซานเดรกามาโจเซ่เวสบอจิสไอตันซิวาและก็เอเมอร์สันเปเรรามีแค่คนเดียวครับที่แหลมเข้ามาก็คือมาซามิทากิที่เป็นชาวญี่ปุ่นก็คุมทีมในระยะสั้นไปครับพูดถึงเอเมอร์สันนะครับไปที่หนองบัวก็สอดคล้องกับข่าวที่ว่าทีมเนี่ยเตรียมสลับผู้เล่นระหว่างหนองบัวพิชยะกับลำปาง FC โดยเฉพาะเกมรับที่เหมือนจะเป็นดีลแลกตัวกันระหว่างฮอเก้ฟิลิปเป้แนวรับจากหนองบัวไปอยู่ลำปางแล้วก็ส่งตัวบินเนอร์เอริเก้แนวรับบราซิเลียนชุดแชมป์ไทยลีกกับเชียงรายจะย้ายไปที่พญาไก่ชนในเลข2ความคุ้นเคยระหว่างเอเมอร์สันเปร่ากับบินเนอร์เอริเก้ค่อนข้างเข้าขาแล้วก็รู้ใจกันเป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าร่วมงานกันที่กวางซงมหาภัยและก็เป็นเหมือนพล็อตเรื่องที่หนองบัวเนี่ยปูทางล่วงหน้าไว้แล้วเพื่อการมาของเอเมอร์สันนั่นเองถึงแม้ว่ารายละเอียดณตอนนี้จะยังไม่ได้ข้อสรุปนะครับว่าสุดท้ายจะแลกตัวกันจริงหรือเปล่าแต่ผมเชื่อว่าผู้บริหารของลำปางแล้วก็ผู้บริหารของหนองบัวเนี่ยมีสัมพันธ์อันดีต่อกันนะครับแล้วก็พิชยะเนี่ยก็เป็นสปอนเซอร์ให้กับลำปางด้วยฉะนั้นไม่ได้แปลกอะไรนะครับที่จะมีการพูดคุยแล้วก็ตกลงกันได้ไม่มีอะไรต้องเกรงใจกันเหมือนเกมนัดเปิดสนามนะครับที่สุดท้ายเนี่ยก็สู้กันแบบเต็มๆและลำปางเนี่ยก็เอาชนะหนองบัวพิชยะได้ด้วยนะครับมาที่ลำปางกันต่อครับถ้าดีลฝั่งนี้ของลำปางนะครับเสียทางวินเนอร์ไปจะเสียหายมากน้อยแค่ไหนก็น่าสนใจนะครับเพราะว่าเขาคือผู้เล่นตัวหลักที่คุมแผงเกมรับให้กับทีมมาตลอดเปลี่ยนตัวตอนไหนโดนตอนนั้นเหมือนกันนะครับส่วนทางฮอเก้ฟิลิเป้ ต้องยอมรับว่าเป็นดีลที่ยังไม่น่าพอใจของทางหนองบัวในช่วงเลกแรกและเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ทีมเนี่ยหล่นไปอยู่ในโซนตกชั้นแต่ว่าเขาก็มีฟอร์มดีในบางเกมนะครับช่วยทีมทำประตูได้บ้างซึ่งองค์ประกอบจะลงที่เขาคนเดียวก็คงไม่ถูกนะครับมันก็ต้องมองภาพรวมของทั้งทีมด้วยนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยแก้ปัญหากันถูกจุดหรือเปล่าและก็เสริมทัพกันเนี่ยให้เวลาทั้งโค้ชและก็นักเตะได้ปรับตัวเข้าหากันมากน้อยแค่ไหนครับต่อที่จงอางพยองขอนแก่นยูไนเต็ดครับที่เพิ่งจะเปิดตัวหมองูคนใหม่หน้าเก่าอย่างโค้ชบอสปฏิพัฒน์รอบรู้นะครับกลับมาทำหน้าที่อีกครั้งหนึ่งก็แน่นอนเผือกร้อนครับต้องยอมรับเลยว่า choice เดียวคือทำให้ก็ได้ให้ทีมรอดจากการตกชั้นให้ได้หลายคนอยากเห็นโค้ชบอสที่เคยพาขอนแก่นตีตั๋วขึ้นไทยลีกครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรนะครับพาทีมรอดตกชั้นในฤดูกาลนี้แต่นั่นก็ไม่ใช่บัญญัติไตรยางของการทำฟุตบอลนะครับจะดีหรือไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับการเสริมทัพวางหมากปรับแต่งในช่วงตลาดเปิดนี่แหละครับขอนแก่นเริ่มกลับมาซ้อมเตรียมทีมเลก2ตั้งแต่วันที่5ธันวาคมที่ผ่านมาหลังจากจบเกมสุดท้ายเลกแรกเนี่ยพวกเขาปล่อยนักเตะพัก1สัปดาห์เลยนะครับและการเข้ามาของทางโค้ชบอสต้องการที่จะล้างสมองนักเตะในทีมแบบใหม่หมดเลยนะครับเพราะว่าระบบที่จะใช้จะแตกต่างจากโค้ชคาร์ลอสรวมถึงโค้ชเบสด้วยและจะมีการปล่อยพักอีกทีในช่วงปีใหม่น่า 3-4 วันได้สิ่งสำคัญในการปรับทีมครั้งนี้นะครับมีข่าวว่าโค้ชบอสเล็งนักเตะใหม่ไว้3ตำแหน่งคือริมเส้นฝั่งซ้ายมิดฟิลด์ตัวรุกและก็กองหน้าตัวเป้าที่จะเข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระของเดอะแบกอย่างอิฟซันเมโลที่แบกทีมไม่ได้อีกต่อไปแล้วนะครับก็อาจจะมาช่วยในการที่จะเล่นเป็นหน้าคู่ไปเลยเพื่อแลกในบางเกมกับการคว้า3คะแนนโดยเฉพาะการเจอกับทีมในกลุ่มลุ้นหนีตกชั้นเหมือนกันตัวต่างชาติที่ออกจากทีมไปนะครับ2รายตามโควต้าแม้สโมสรจะยังไม่ official แต่มีการยืนยัน 100% แล้วนะครับว่า2คนนั้นคือตัวรุกอย่างโรโมโลคาบราวแล้วก็วิลสันเมโลน้องชายของอิฟสันเมโลครับที่ยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่โรโมโลคาบราวครับดาวยิงบราซิเลียนในวัย31เนี่ยย้ายมาอยู่กับขอนแก่นในเลก2ซีซั่นที่แล้วนะครับลงสนามเป็นตัวจริง13นัดทำได้4ประตูนะครับแต่ในเลกแรกของซีซั่นนี้ผลงานยังไม่เปรี้ยงป้างเท่าไหร่นะครับ13นัดลงตัวจริง10นัดยิงได้ประตูเดียวเท่านั้นนะครับส่วนวิลสันเมโลกองหน้าในวัย25ปีน้องชายของอิฟสันแท้ๆเนี่ยนะครับถือว่าหนักเลยลง5นัดทำประตูไม่ได้ตลอดเลกแรกเป็น choice ที่วางหมากผิดพลาดครับเพราะว่าดาวเตะรายนี้ถ้ารับโอกาสลงสนามเนี่ยก็ทำให้โควต้าต่างชาติไปกินที่ของเอเลฟแนวรับบราซิเลียนที่ถือเป็นหัวใจสำคัญในเกมรับของขอนแก่นช่วงแรกมีโอกาสลงนะครับแต่พอเอเลฟหายเจ็บกลับมาต้องลงมาขันเกมรับและทำให้ขอนแก่นเนี่ยเป็นทรงอยู่ช่วงหนึ่งเหมือนกันในยุคของคาร์ลอสก่อนที่จะมีช่วงเจอโปรแกรมหนักนะครับและคาร์ลอสก็ทานไม่ไหวจริงๆจึงต้องขอแสดงความรับผิดชอบแยกทางกับสโมสรไปนะครับซึ่งเรื่องนี้ผมว่าโค้ชบอสก็รับรู้ถึงปัญหาเรื่องนี้ดีอยู่แล้วครับแต่การแยกทางครั้งนี้ก็ไม่ได้ทิ้งวิลสันไว้กลางทางคนเดียวนะครับตัวนักเตะอยากเล่นในไทยต่อและสโมสรขอนแก่นเนี่ยจะเป็นตัวกลางในการช่วยหาทีมด้วยอีกทางหนึ่งนักเตะไทยมีย้ายออกไหมตอบได้เลยนะครับว่ามีที่ไปแล้วคือยศพลเทียงดานะครับกับต้นสังกัดอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเพราะว่าที่ต้องปล่อยเนี่ยมันมีสัญญายืมตัวกันอยู่แล้วระบุว่า ตัวของเต้เองเนี่ยต้องได้ลงตัวจริงเท่านั้นนะครับแต่เมื่อไม่ใช่โค้ชคาร์ลอสเอดูอาโดแล้วก็ทำให้โค้ชที่เข้ามาใหม่ทั้งทางโค้ชเบ้ก่อนหน้านี้หรือว่าโค้ชบอสที่เพิ่งจะเข้ามาเนี่ยมองต่างมุมนะครับและอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ยศพลเป็นมือหนึ่งเมื่อทำตามสัญญากันไม่ได้ก็ส่งคืนต้นสังกัดเท่านั้นเองแหละครับส่วนในรายของผู้เล่น outfield ครับที่ออกจากทีมไปแล้วก็มีกฤษพรหมบุญสารครับแบ็กซ้ายที่มีทีเด็ดในการขึ้นไปเปิดบอลลูก set play ก็ดูเหมือนว่าจะไม่อยู่ในแผนการนำทีมของทางโค้ชบอสและมีการยกเลิกสัญญากันไปด้วยดีทั้งสองฝ่ายนะครับหลายคนตั้งคำถามว่าการยกเลิกสัญญากับกฤษพรหมจะเป็นการเปิดทางให้โจ้แจ๋วสวิตไปพรหมราชกลับมาสร้างคอนเทนต์ให้กับสาวกจงอานพยองได้หรือไม่เรื่องนี้นะครับมีการยืนยันจากฝ่ายบริหารขอนแก่นมาแล้วว่ายังไม่มีแผนดึงตัวโจ้แจ๋วกลับมานะครับเพราะว่ากราบซ้ายแน่นพรึบเลยนะครับทั้งภานุพงษ์หานสุริแล้วก็ธนาทิพย์แพงวงรวมถึงธีรกรอสุรินทร์นะครับสามารถเล่นได้เลยครับตำแหน่งนี้ทั้งกองหลังกองกลางส่วนที่ปล่อยไปอีกหนึ่งคนนะครับทศพลชมชวนปราการหลังที่ดึงมาจาก BG ปทุมก็เป็นอีกหนึ่งรายที่ถูกออกไปในช่วงเลข2เพราะว่ายังไม่สามารถเบียดแทรกขึ้นมาเป็น11ตัวจริงได้และสโมสรก็พร้อมจะให้นักเตะเนี่ยไปหาโอกาสในการเล่นกับทีมอื่นส่วนตัวขาเข้านะครับเล็งไว้ทั้งกองหน้าตัวเป้าในโควต้าต่างชาติที่จะเข้ามาแทนโรเบโตคาบราวตลาดกลางฤดูกาลแบบนี้นะครับควรจะมองไปที่ต่างชาติซึ่งเคยเล่นในประเทศมาแล้วไว้ก่อนส่วนอีกตำแหน่งครับก็คือมิดฟิลด์ตัวรุกที่อาจเป็นไปได้ทั้งตัวต่างชาติหรือตัวไทยซึ่งทีมกำลังคัดสรรกันอยู่นะครับสำหรับ2ตำแหน่งสำคัญที่จะมาช่วยทีมหนีตายในช่วงเลข2นี้นะครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือความเคลื่อนไหวของตลาดซื้อขายนักเตะไทยลีกในคลิปนี้นะครับถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องทาง YouTube Think Curve คิดไซโค้ง Facebook กดไลค์กดแชร์ไม่เห็นคอนเทนต์ของเราแล้วก็คนรักการอ่านนะครับไปเลยครับเว็บไซต์ของคิดไซโค้งมีแล้วนะครับ thinkcurve.co เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ